สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่ที่ เจริญธรรมเซอร์วิสนะครับจำหน่ายเครื่องอัดฟางเก่านอกเช็คพร้อมใช้นะครับอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับ วันนี้ เรามา ดูการ ทดสอบเครื่องนะครับ เครื่องอัดฟางเก่านอกสตาร์พันนะครับ เครื่องนี้ยังไม่เคยใช้งานที่ไทยนะครับ เสียงเงียบๆนิ่มๆนะครับ เรามาดูการแทงกระสวยของชุดมัดนะครับ ว่าจะทำงานเงียบแค่ไหนนะครับ ชมนะครับ นิ่มๆนะครับเงียบๆนะครับ นิ่มๆ ลูกค้าของเจริญธรรมเซอร์วิสนะครับ ก่อนที่จะถึงฤดูการลงทำงานนะครับ อยากให้ลูกค้า test เครื่องก่อนนะครับ คือการให้กระสวยมันทำงานก่อนนะครับ แล้วก็ร้อยรอบก็ได้นะครับ ดูว่ากลไกของมันจะทำงาน หรือว่ามันจะมีการติดขัดนะครับ สนใจเครื่องอัดฟางเก่านอกเช็คความใช้นะครับ เจริญธรรมเซอร์วิสอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง หรือว่าจะมาเลือกชมเครื่องได้ที่ร้านนะครับ เรามีสินค้าให้ลูกค้าเลือก เยอะแยะนะครับ ขอบคุณมากครับ